大家好สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เหล่าซื้อก็จะมาสอนพวกเรานะคะ ในรูปแบบของการอัดวิดีโอนะคะ ไม่ได้เป็นการสอนแบบออนไลน์นะคะ แต่สามารถดูวิดีโอได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซื้อก็จะมาสอนพวกเราในเรื่องตัวเลขนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่าเมื่อเทอมที่แล้วเมื่อปีที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องตัวเลขไปก็ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าพวกเรายังจำได้หรือเปล่านะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันค่ะนะคะ เพื่อที่เราจะได้รื้อฟื้นความทรงจำนะคะ ซึ่งใบงานที่เราจะทบทวนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของใบงานที่ห้าและใบงานที่หกนะคะอ่ะนี่ก็เป็นการเก็บคะแนนนะคะ ให้พวกเราเนี่ยดูชื่อของตนเองนะคะว่าเราขาดคะแนนในใบงานไหนบ้างนะคะ วันนี้เราเรียนใบงานที่ห้าและใบงานที่หกกันนะคะอ่ะหลังจากที่เราดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานั้นถ่ายรูปใบงานที่ห้าและใบงานที่หกส่งใต้โพสต์คลิปวิดีโอนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ลักษณะของใบงานที่ห้านะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ใบงานที่ห้าของเรานะคะ เราซื้อจะแจกในรูปแบบของที่เป็นเย็บด้านข้างนะคะ แล้วเขียนว่าใบงานวิชาภาษาจีน ใบแรกปุ๊บ เปิดมาปั๊บเราก็จะเจอคำว่าเราก็จะเจอสัปดาห์ที่ห้านะคะ นั่นก็คือใบงานที่ห้าค่ะ ค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะอ่ะให้นักเรียนลอก หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาจีนในตารางค่ะอ่ะตัวเลขพวกนี้นะคะ ที่เราซื้อวงเล็บสีแดงนี้นะคะ ก็คือตัวเลข หนึ่งถึงสิบ นั่นเอง ให้เราลอกใส่ลงไปในตารางนี้นะคะอ่ะเรามาทำพร้อมกันค่ะ อี 二三四五ทำทันไหมคะลิ่วฝึกพูดทบทวนไปด้วยนะคะชีปาจิ๋วแล้วก็สือค่ะอ่ะ เราจะมาทบทวนในรูปแบบของพินอินกันบ้างค่ะ เพราะว่าใบงานที่หกจะมีเรื่องเกี่ยวกับพินอินมาเกี่ยวข้องนะคะ อี ให้เราเขียนเพิ่มเติมลงไปในใบงานเลยนะคะ 二三四五六七八九十นะคะ อันนี้คำแปลไม่ต้องก็ได้นะคะ เราไม่ต้องเขียนคำแปลก็ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเรียงหนึ่งถึงสิบนั่นเองนะคะอ่ะเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十อ่ะต่อมาค่ะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามและเขียนจำนวนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เขียนจำนวนเป็นเป็นอะไรคะ ภาษาไทยหรือภาษาจีน หลายๆคนอาจจะเขียนเลขภาษาไทยลงไปแล้วเลขอาราบิกไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโจทย์สั่งว่าให้เราเขียนเป็นภาษาจีนค่ะอ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม ภาษาจีนสามภาษาจีนว่ายังไงคะ อีเออซานค่ะอ่ะเราก็เขียนซานเป็นภาษาจีนค่ะซานแปลว่าสามเทคนิคการเขียนเลขสามให้สวยนะคะ ก็คือขีดแนวนอน สั้นและยาวที่สุดนะคะ ยาวสั้นและยาวที่สุดนะคะซานแปลว่าสามค่ะ ต่อมาค่ะ เรามานับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดภาษาจีนว่ายังไงคะ อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีเจ็ดนะคะ เราก็เขียนชีเจ็ดลงไปค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามอ่ะ อันนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็คือใครที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ เราซื้ออยากจะให้เรากดหยุดวิดีโอนะคะ เพื่อเราจะได้ทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้ว เรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สอง ภาษาจีนก็คือง่ายๆค่ะ เออแปลว่าสองค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ มีเท่าไหร่คะ อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปา เราก็ตอบปาแปลว่าอะไรคะ ปาแปลว่าอะไรเอ่ย ลองนับดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปาแปลว่าแปดค่ะ ต่อมานับเป็นภาษาจีนดีกว่านะคะ อีเออซานซื่อนะคะซื่อแปลว่าอะไรคะ สี่อ่าเขียนได้ไหมคะ ต่อมาค่ะข้อที่หกค่ะมีทั้งหมดเท่าไหร่รับนับเป็นภาษาจีนค่ะหนึ่ง สอง สามอ๋อนับเป็นภาษาจีน一二三四五六七八九十นะคะเป็นภาษาจีนเขียนลงไป十แปลว่าสิบค่ะ ต่อไปลองนับเป็นภาษาไทยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ ลองนับดูซิ ลองนับดูสิคะเก้าภาษาจีนพูดว่ายังไง จิ๋วนะคะจิ๋วแปลว่าเก้านะคะ อ่าแบบนี้นะคะตัวนี้เราซื้อเขียนไม่สวยนะคะตรงนี้ไม่สวยนะ ถ้าให้สวยต้องแบบนี้นะคะต่อมาค่ะข้อที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าภาษาจีนเขียนแบบนี้อ่านว่าอะไรแล้วคะ อู่แปลว่าห้านะคะข้อที่เก้าง่ายมากค่ะ อี หนึ่งข้อที่สิบค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกภาษาจีนยังไงคะพูดยังไงแล้ว 一二三四五六六หกค่ะอ่าอย่าลืมนะคะใบงานนี้ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อมาค่ะใบงานที่หกนะคะก็คือสัปดาห์ที่หกนะคะจะมีทั้งหมดสองใบด้วยกันนั่นก็คือใบนี้กับใบนี้นะคะอ่ะเรามาทำใบนี้กันก่อนนะคะก็คือให้นักเรียนนับจำนวนและเติมตัวเลขจีนกันนะคะและเติมตัวเลขจีนยกตัวอย่างเช่นกันยกตัวอย่างเช่นนะคะเราซื้อเอา ปลาตัวนี้ค่ะปลาตัวนี้ปลาที่มีลักษณะตัวนี้แบบนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆ มีอีกไหมไม่มีแล้วมีสี่ตัวเราก็เติมตัวเลขจีนที่แปลว่าสี่ลงไปค่ะ ก็คือซื่อที่แปลว่าสี่นะคะ อ่ะถึงขั้นตอนนี้นะคะใครยังทำไม่เสร็จให้กดหยุดวิดีโอนะคะแล้วทำด้วยตัวเองก่อนนะคะส่วนใครที่เสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ อ่ะปลาตัวนี้มีกี่ตัวคะ มีอีกไหมลองดูดีๆไม่มีแล้วนะคะ e แปลว่าหนึ่งค่ะ อ่ะต่อมาปลาตัวนี้ค่ะมีกี่ตัวคะเราซื้อเห็นหนึ่งตัว มีอีกไหม อ่ะยังมีอีกหนึ่งตัวค่ะคำนี้สองตัวเออแปลว่าสองนะคะต่อมาตัวแบบนี้ค่ะให้เป็นรูปดาวแล้วกัน มีกี่ตัวคะ อ่ะหนึ่ง อ่ะตัวนี้สอง สามอ่ะตัวนี้ด้วยแอบเลยสี่มีไหมคะ ห้านะคะมีทั้งหมดห้าตัวอ่ะเขียนด้วยกันเลยค่ะ อู่แปลว่าอะไรคะ อู่แปลว่า ห้านั่นเองนะคะอุ้ยเราซื้อเขียนไม่ได้เราซื้อขอเขียนตรงนี้นะคะอู่แปลว่าห้า ตรงนี้มันเขียนไม่ได้นะคะเพราะมันอยู่ด้านล่างนะอู่แปลว่าห้า ต่อมาค่ะตัวปู อ่ะเราซื้อขอกากบาทค่ะมีหนึ่งแอบค่ะสองชัดๆเลยและก็สามสามภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรคะอย่างไรคะ ซานนั่นเองค่ะ ต่อมาแบบนี้สีม่วงเอาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน สี่เหลี่ยมปลาสีม่วงมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและ หกอ่ามีหกตัวหกภาษาจีนพูดว่ายังไงคะลองนับดูค่ะ ลิ่วนั่นเองค่ะลิ่วแปลว่าหกค่ะเป็นไงบ้างคะทำถูกหรือทำผิดบ้างถ้าทำผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะอ่ะต่อมาค่ะใบงานอีกแผ่นหนึ่งระบายสีตัวเลขจีนให้สวยงามอันนี้ก็แค่ระบายสีลงไปให้สวยงามแค่นั้นเองนะคะเราจะระบายสีเป็นสีรุ้งก็ได้แล้วแต่เรานะคะอ่ะตัวนี้ e แปลว่าอะไรคะหนึ่ง เออแปลว่าอะไรคะสอง ตัวนี้ล่ะคะแปลว่าอะไร ซานสามสุดท้ายอะไรคะซื่อสี่นะคะ ต่อมาค่ะโยงเส้นจับคู่ตัวจีนพินอินและคำแปลค่ะ อ่ะเรามาดูค่ะตัวนี้ผีเสื้อตัวแรกนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าจิ๋วนะคะจิ๋วเราจำได้ไหมคะเลขอะไรที่ออกเสียงว่าจิ๋ว จิ๋วเลขอะไรคะเราลองนับดูค่ะ อืมจิ๋วแปลว่าเก้าค่ะอ่ะแล้วเก้าภาษาจีนเขียนอย่างไรคะเก้าภาษาจีนเขียนแบบไหนคะดอกไม้สีเหลืองฝั่งนี้ อ่าตัวสุดท้ายเลยค่ะ อ่ะต่อมาค่ะผีเสื้อตัวที่สองตัวนี้อ่านว่าลิ่ว ลิ่ว ลิ่วแปลว่าเลขอะไรแล้วคะเราลองนับดูซิ ลิ่วแปลว่าอะไรอีเออซันซื่ออู่ลิ่วลิ่วแปลว่าเลขอะไรคะ เลขหกค่ะอ่ะแล้วเลขหกภาษาจีนเขียนแบบไหนคะดอกไม้สีเหลืองแบบไหน แบบแรกเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ชี อ่ะพอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ใครยังไม่เสร็จกดหยุดวิดีโอแล้วทำด้วยตัวเองดูนะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วเรามาเฉลยกันค่ะ ชีค่ะ ผีเสื้อตัวที่สาม ชีแปลว่า เลขอะไรคะ นับดูซิ 一二三四五六七ชีแปลว่าเลขอะไรคะ เจ็ดค่ะ เจ็ดภาษาจีนเขียนแบบไหนคะ เขียนแบบนี้ค่ะ ต่อมาคำนี้อ่านว่า อู่ อู่ อู่ข้อไหนคะ อู่แปลว่าเลขอะไร 一二三四五อู่เลขอะไรคะ อู่แปลว่าห้าค่ะ แล้วเลขห้าเขียนแบบไหน อ่า เลขห้าเขียนแบบไหน แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อต่อมา 十十แปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่ซื่อนะคะ ซื่อแปลว่าสี่ แต่ถ้า十แปลว่า สิบ สิบเขียนง่ายมาก เหมือนกับเลขบวกเลยนะคะ十แปลว่าสิบ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้ว ปาแปลว่าแปด แปดก็คือตัวนี้ ปาแปลว่าแปดค่ะ อ่ะ เป็นไงบ้างคะ ทำเสร็จทำถูกต้องหรือเปล่า ใครที่ทำแล้วนะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ คนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายรูปนะคะ ใบงาน ใบงาน ใบงานนะคะ ทั้งสามใบนะคะ ให้เหล่าซือส่งเหล่าซือใต้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใจเจียนค่ะ อย่าลืมส่งงานให้เราซื้อด้วยนะคะ